เปรียบเทียบ
ครับ
ผู้ให้บริการหลาย ๆ ที่
ครับ
แล้วก็รู้สึกมั่นใจของ HOME PILE ครับ เพราะว่า
สวัสดีครับผมอาทิตย์จาก HOME PILE ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ พัฒนาชนบทสี่ไปที่หมู่บ้านมัณฑนา นะครับเรียบมอเตอร์เวย์ ก็กำลังจะเข้าไปตรวจไซต์งานครับ เนื่องจาก ได้ทำการย้ายเข้ามาติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูที่หมู่บ้านครับว่าถึงขั้นตอนไหนกันแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่หมู่บ้านครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ หน้าหมู่บ้านของลูกค้านะครับ ที่นี่ใช้เสาเข็มไมโครไพล์นะ ไอ สิบแปด เดี๋ยวจำนวนกี่ต้นไม่รู้เดี๋ยวไปถามน้องทีมงานนะครับ ตอนนี้ตอกต้นไหนแล้วครับ ต้นต้นที่แปดนะครับเออของต้นนี้คือต้นสุดท้ายเลยปะ ต้นสุดท้ายเลยนะครับ ต้นที่แปดที่นี่ใช้เสาเข็มไอไมโครไพล์จำนวนแปดต้นนะ อันนี้คือเจ้าของบ้านนะครับ คุณกุ้งครับ คุณกุ้งตรงนี้สร้างอะไรครับ
ตอนนี้ทำขยายเป็นพื้นที่ครัวครับ แล้วก็พื้นที่ซักล้างนิด ๆ ตรงนี้
อืมแล้วก็ลงเสาเข็มไมโครไพล์
ใช่ครับ ไมโครไพล์แปดต้น
แปดต้นเลย
ครับ
ครับผมอ่าตรงนี้ได้ข้อมูลมาจากไหนบ้างครับว่าต้องลงเสาเข็มอะไรยังไง
ก็จริง ๆ ศึกษาจากทางอินเทอร์เน็ตก่อน แล้วก็ลองหาข้อมูลจากทาง Facebook
ครับ
ก็เปรียบเทียบ
ครับ
ผู้ให้บริการหลาย ๆ ที่
ครับ
แล้วก็รู้สึกมั่นใจ ของ HOME PILE ครับ เพราะว่าด้วยหน้างานแล้วก็ตัวเข็มเนี่ย
อืม
พอมาดูหน้างานจริง ๆ เนี่ยก็เห็นได้ชัดนะครับว่ามันค่อนข้างเต็ม ตัวเหล็กก็เต็มหน้านะครับ แล้วก็เวลาตอกเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องแรงสั่นสะเทือนจะค่อนข้างเบามาก
ครับ
เพื่อนบ้านไม่มีปัญหาตรงนี้ดีครับ
อืมนี่ทางที่ใช้เป็นเครื่องยนต์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ลองดูไหมว่าอยากจะใช้เป็นเครื่องไฟฟ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อนาคตไม่แน่อาจจะเป็นทางฝั่งนู้นครับ ที่เป็นไฮบริดเนาะ
<laughs> เพราะว่า จะใกล้กับเพื่อนบ้านอีกเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
อืมโอเคแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะสร้างเป็นครัวอย่างเดียวมีชั้นสองอะไรไหมครับ
อ่าไม่มีครับไม่มีแต่ก็เลือกที่เป็นเป็น
ไม่มีเนาะ
ไอ สิบแปด เพราะว่ามันค่อนข้างจะมั่นคงหน่อย
อืม
น้ำหนักรับได้เยอะหน่อย
ใช่โอเคครับผมแล้วก็ตรงนี้มีข้อติชมตรงไหนไหมครับว่าอ่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมอะไรยังไงอะครับ
ครับผม ก็ค่อนข้างโอเคแล้วครับทีมช่างที่มาก็มาตรฐานดีครับให้บริการดี
ครับ
แล้วก็มีการตรวจเช็คหน้างานก่อนที่จะลงเสาเข็ม นะครับแล้วก็ทุกต้นก็มีการวัด
โอเค
last tempo
ครับผม
ส่งคลิปวิดีโอให้ส่งรูปภาพให้ ก็ประทับใจดีครับ
ได้ครับ
ดีทุกต้นเลย
<laughs> โอเคขอบคุณมากๆครับก็ยังไงอ่าฝากขอบคุณแล้วก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับยังไงโอกาสหน้าจะได้ใช้บริการอีกครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผม ได้ครับ
ครับ ครับอันนี้ก็คือเสียงจากผู้ใช้จริงนะครับเป็นเจ้าของบ้านคุณกุ้งนะครับที่หมู่บ้านมัณฑนานะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไซต์งานหมู่บ้านมัณฑนาพัฒนาชนบทสี่นะครับก็ที่นี่ใช้เป็นเสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด สิบแปด เซน คอนกรีตเสริมเหล็กแบบหนาขนาดมกจำนวน แปด ต้นนะครับ ก็ตอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มีรถขนส่งเตรียมเข้ามาขนส่งออกไปแล้วนะครับ เพราะต้องจบภายในวันนี้นะครับ ครั้งนี้นะครับก็ลูกค้าก็เลือกใช้เรานะครับ เพราะว่าดูข้อมูลแล้วก็มั่นใจในการติดตั้งเสาเข็มไมโครไพล์ของ HOME PILE ครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Micropile HOME PILE by อาทิตย์ Channel YouTube HOME PILE Engineering เสาเข็มไมโครไพล์พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันครับ